เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพชายแดนใต้ รวมพลังชาวสวนทุเรียน สาม จังหวัดชายแดนใต้ เปิดบ้านโชว์กระบวนการผลิตทุเรียนคุณภาพ พร้อมกับแสวงหาพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันผลักดันทุเรียนใต้สู่สากล ด้วยความมั่นใจในคุณภาพที่ดีที่สุด นายเอกพล เพชรพวง ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพชายแดนใต้กล่าวว่า มหกรรมเปิดบ้านเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพชายแดนใต้ ณ แปลงตัวอย่างของนายแจ้งอินทิมา ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาสในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่เกิดจากการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพ ยี่สิบ วิสาหกิจใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั้ง สาม จังหวัด ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ในการผลิตทุเรียนให้ได้คุณภาพ รวมทั้งเชิญชวนให้ผู้บริโภคและผู้รับซื้อทุเรียน เข้ามาชมกระบวนการผลิตทุเรียนคุณภาพ ตลอดกระบวนการผลิตตั้งแต่การดูแลไปจนถึงการเก็บเกี่ยว เพื่อสร้างความมั่นใจว่าทุเรียนนั้นดีจริง
เครือข่ายเนี่ยรวมตัวกันขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตทุเรียนคุณภาพนะครับเมื่อมีคุณภาพแล้วนะก็คือคุณภาพนำราคา สินค้ามีคุณภาพนะครับราคาก็จะตามมาการทำคุณภาพนะครับถามว่ามันยุ่งยากไหมมันมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับแล้วก็มันเป็นมันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเกษตรกรบ้านเราเนาะที่เคยปล่อยตามมีนะครับนะเทวดาเลี้ยงนะครับพอพอเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่มันยุ่งยากอ่ะมันก็เลยมองว่ามันจะคุ้มค่าแรงคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับเพราะงั้นเนี่ย ขอการันตีตรงนี้เลยนะครับว่าคุณภาพเนี่ยมันยังไปได้นะครับตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ทุเรียนเนี่ยสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่แล้วนะครับในประเทศไทยเนี่ยปลูกได้ทุกจังหวัดแล้วแล้วก็เพื่อนเพื่อนนะครับรอบข้างเราเนี่ยปลูกกันหมดแล้วเพราะงั้นสิ่งที่จะทำให้ทุเรียนเราเหนือกว่าคนอื่นอยู่ได้เนี่ยก็คือคุณภาพเมื่อไหร่ที่เรายังรักษายังคงคุณภาพไว้เนี่ย มันจะไม่มีวันที่ทุเรียนจะตกละราคาตกลงไปเหมือนกับผลไม้ชนิดอื่นๆ วันนี้งานที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากให้เกษตรกรเนี่ย แปลงใหญ่หรือกลุ่มพื้นที่ในสามจังหวัดเนี่ยนะครับได้เห็นว่า ในการทำทุเรียนคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าเราทำทุเรียนคุณภาพได้ทั้งสามจังหวัดเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะครับทุเรียนของเราเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายมันต้องเป็นทางเลือกแรกๆ
สำหรับมหกรรมเปิดบ้านเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพชายแดนใต้ครั้งนี้ประกอบด้วย กิจกรรมเยี่ยมชมแปลงตัวอย่าง และพบปะพูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนทุเรียน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เวทีเสวนากลุ่มเครือข่ายผู้ผลิตทุเรียนในจังหวัดชายแดนใต้ในหัวข้อ ทิศทางการผลิตทุเรียนคุณภาพจังหวัดชายแดนใต้ และเวทีเสวนาลงทุเรียนในจังหวัดชายแดนใต้ในหัวข้อ แนวโน้มการตลาดทุเรียนชายแดนใต้ นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการเกี่ยวกับการผลิตทุเรียนให้ได้คุณภาพ ให้เกษตรกรผู้เข้าร่วมได้ศึกษาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ตลอดจนเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้า ร้านจำหน่ายเครื่องมือการเกษตร โครงการเสริมประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรให้มีคุณภาพตามศาสตร์พระราชาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ หรือโครงการทุเรียนคุณภาพ เป็นโครงการที่สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรม Pidthong หลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ ร่วมกับหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด กรมส่งเสริมการเกษตร กรมวิชาการเกษตร และกรมส่งเสริมสหกรณ์ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกใน ยี่สิบ วิสาหกิจชุมชน รวมกัน สองร้อยห้าสิบสาม ราย จำนวน หนึ่งหมื่นยี่สิบ ต้น พร้อมบรรจุอยู่ในแผนงานของเครือข่ายไว้ในแผนพัฒนาจังหวัด และพร้อมผลักดันให้ทุเรียน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถต่อยอดการดำเนินงานและการรวมกลุ่มเครือข่ายออกไปให้กว้างขวางและยั่งยืน